ว่าอาจารย์เก่งมากมองเคสออกมากขึ้นอย่างเงี้ย
มั่นใจ
ก็อยากแนะนำให้มาเรียน
คือแบบว่าได้ความรู้เยอะมากค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อกิฟนะคะมาจากระยองค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อจอยนะคะมาจากกรุงเทพค่ะ
อันนี้กิฟรู้จักเพราะว่ามีเพื่อนเรียนมาหลายหลายคนแล้วค่ะมีหลายหลายรุ่นเลยอย่างเงี้ยตั้งแต่รุ่นแรกพี่หมอโอนค่ะพี่โอนหมอหญิงค่ะหมอกีวี่พี่ตูนเยอะเยอะเยอะเลยเยอะมากๆรู้จักมานานแล้วว่าอาจารย์เก่งมาก
ของจอยก็คือเพื่อนแนะนำมาก็คือหมอนัทกับหมอปุ๋ยค่ะแนะนำที่นี่เลยหมอนัทรุ่น5หมอปุ๋ยรุ่น6ค่ะ
อันนี้ตัดสินใจง่ายมากก็คือแบบเปิดคลินิกค่ะแล้วก็หาหมอจัดฟันไม่ได้ก็คือดีลไว้แล้วแล้วสุดท้ายเขาไม่มาอย่างเงี้ยก็เลยได้มาเรียนจากตอนแรกก็คือรู้ว่าอาจารย์เก่งแต่ว่าถ้าไม่เปิดคลินิกก็อาจจะยังไม่ได้เจอกัน <laughs> ค่ะ
ก็เพราะว่าที่เนี่ยแบบเพื่อนแนะนำแล้วก็มีให้ลงคลินิกก็คือเหมือนแบบได้ทำคนไข้จริงๆก็จะได้แบบมั่นใจมากขึ้นกว่าที่แบบเรียนแค่ทฤษฎี lecture เฉยๆค่ะ
เรียนแล้วก็รู้สึกว่าความรู้แบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เยอะแบบมันทำให้เราแบบกล้าที่จะทำมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบอยากที่จะลองทำอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเอ้ยเราก็เริ่มมีความรู้ละอย่างเงี้ยน่าจะพอทำได้ ค่ะก็จริงๆเรารู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากรู้อีกเยอะเลยอะค่ะอะไรเงี้ยก็ถ้าเรียนจะนานกว่านี้ก็ได้แต่จริงๆมันก็ค่อนข้างนานแล้วเนาะก็ยังรู้สึกว่าแบบอาจารย์มีความรู้แบบเยอะมากๆแล้วก็อัปเดตมากๆอย่างเงี้ยถ้ามีเวลาเรียนอีกก็น่าจะเรียน <laughs> ค่ะ
ค่ะก็ตอนแรกรู้สึกว่าเหมือนกับ2 ปีมันก็ดูนานนะแต่ว่าพอมาเรียนจริงนี่ใกล้จะจบแล้วยังไม่อยากให้จบเลยยังอยากเรียนต่ออยู่เลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าทำให้แบบพอมองเคสออกมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะว่าเคสนี้ควรจะแบบวางแผนการรักษายังไงเป็นในเรื่องของการถอนฟันหรือว่าการใช้เครื่องมือต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงว่าอาจารย์ก็จะมีโปรแกรมที่แบบทำให้เราสามารถดูค่า save หรือว่านำค่าต่างๆที่เราดูนำมาใช้ประโยชน์ได้ในการวางแผนอย่างเงี้ยแล้วก็การวิเคราะห์จากใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงการดูพวกกลุ่มกล้ามเนื้อ oral habit ต่างๆเนี่ยค่ะเอามาวิเคราะห์ในการ diag ค่ะ
เอาไปใช้ทำงานได้คือเหมือนกับว่าเราก็จะมั่นใจในการแบบเริ่มรับเคสอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเพราะเดิมไม่ได้ทำเกี่ยวกับจัดฟันเนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่าพอเรียนจบก็เอาไปเริ่มลองรับคนไข้ใช้ทำได้จริง
ก็ดีมากๆก็อยากแนะนำให้มาเรียนเนาะแบบถ้าเตรียมตัวก็คืออาจจะต้องมีเวลาแล้วก็แบบก็คงต้องจริงจังในการเรียนพอสมควรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้กลับไปเยอะจริงๆค่ะ
ก็อยากแนะนำให้มาเรียนค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างจะคุ้มมากกับเวลาที่เราเสียไปแล้วมาเรียนเงี้ยก็คือแบบว่าได้ความรู้เยอะมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ